ห่วงจุ้ยไม่ดีทําให้ชีวิตไม่มีความสุขจริงไหมความสุขมันอยู่ที่ใครอยู่ที่มึงเกี่ยวอะไรกับห่วงจุ้ยมึงจะมีความสุขหรือมีความทุกข์ใครเป็นคนก่อมึงเกี่ยวอะไรกับห่วงจุ้ยอ่ะมึงตอบกูสุขที่มึงหรือสุขที่บ้านสุขที่มึงอ่ะทุกข์ที่มึงหรือทุกข์ที่บ้านทุกข์ที่มึงอ่ะชีวิตดีดีที่มึงหรือดีที่บ้านดีที่มึงมึงมีบ้านร้อยหลังแต่มึงไม่มีความสุขมึงก็ทุกข์เกี่ยวกับบ้านนะไม่เกี่ยว บ้านมึงดีร้อยบ้านเลยร้อยหลังมึงมีบ้านร้อยหลังบ้านร้อยหลังดีหมดถูกต้องตามวงจุ้ยหมดแต่มึงมีความทุกข์ทุกที่ใจเกี่ยวกับบ้านมะไม่เกี่ยวมึงมีบ้านเลวชั่วตามหลักวงจุ้ยผิดหลักวงจุ้ยเขาแค่ไหนก็ตามแต่มึงมีความสุขในชีวิตปัจจุบันยังไงมึงก็มีความสุขเพราะสุขมันเกิดที่ใจไม่ได้เกิดที่บ้านมึงไม่มีบ้านแต่มึงมีความสุขมึงก็สุขมึงมีบ้านแต่มึงมีความทุกข์มึงก็ทุก บ้านมึงดีแต่มึงทุกมึงก็ทุกบ้านมึงไม่ดีแต่มึงมีสุกมึงก็สุกมันเกี่ยวหาแล้วกับบ้านในเมื่อทุกสุขเกิดที่ใจมโนกรรมนั่นมันเกี่ยวอะไรกับเหตุปัจจัยภายนอกไม่ได้เกี่ยวหาแล้วกับเหตุปัจจัยภายนอกเลยเกี่ยวกับมึงล้วนตัวมึงเองเป็นคนสร้างเหตุรับผลไปตามการกระทาเวลามึงทุกอะเมียมึงนอนอยู่บ้านนอนแก่อยู่บ้านสมมติโอ้ยมึงทุกใจแล้วเกินเมียนอนแก่อยู่ที่บ้านอ้วนก็อ้วนแก่ก็แก่ เมื่อก่อนนี่ยังหุ่นดีเลยทุกวันนี้กูไม่อยากจะมองเลยมึงเลยออกไปหาความสุขข้างนอกมึงว่าสุขที่ใจหรือทุกที่ใจหรือทุกที่บ้านมึงกลับมาเจอมีเมียมึงทุกเหมือนเดิมมะทุกเหมือนเดิมแล้วออกไปอ่ะมีความสุขแป๊บหนึ่งกลับมาบ้านอ่ะทุกเหมือนเดิมมะทุกเหมือนเดิมอ่ะแล้วมึงเอาเมียมึงออกไปเที่ยวด้วยอ่ะมึงทุกไหมทุกอ้าวไหนมึงบอกว่าบ้านห่วงจ่วยไม่ดีมึงทุกไงมึงพาเมียแก่มึงเมื่อกี้นียออกไปเที่ยวด้วยมึงบอกโอ้ยเมียลำบากลำบนจังเลยกูอยากจะพาสาวอ้ออไปเที่ยวกับกูบ ทุกแล้วเพราะอะไรเมียตามไปกับมึงทุกอย่างทุกแล้วสรุปก็ทุกอยู่กับมึงหรือทุกอยู่กับบ้านอยู่กับบ้านมึงไม่ต้องโทษเมียมึงนะเดี๋ยวจะไปโทษเมียโอ้ยตายอีกก็โทษเมียได้สิเพราะเมียอยู่ที่ไหนก็ทุกที่นั่นไม่เกี่ยวกับเมียนะเกี่ยวกับมึงนั่นแหละมึงมันเรื่องเยอะเรื่องมากเองอ่ะจะเอาน่นเอานี่เอานั่นแล้วเมียที่นอนแก่อยู่กับมึงใครเป็นคนหามาล่ะก็มึงหามาเองแล้วมึงจะโทษใครมึงจะไปโทษเมียมึงแก่ไม่ได้นะเพราะมึงเลือกมันมาเอง มึงไม่รู้เหรอวันหนึ่งมันจะแก่รู้อ้าวมึงไม่รู้เหรอวันหนึ่งมันจะเสื่อมรู้อ้าวมึงไม่รู้เหรอวันหนึ่งมันจะสันดาปเป็นแบบนี้รู้อ้าวเล่ามาทําไมอ่ะอ้าวมึงตอบเอามาทําไมอ๋อวันนั้นมันสวยอาจารย์อ่ะเรื่องของมึงแล้วไม่เกี่ยวกับกูแล้วเพราะมึงยอมรับความเสื่อมมันไม่ได้เองมึงจะไปโทษใครไปโทษมันไม่ได้นะเออต้องโทษมึงนะเพราะมึงยอมรับความเสื่อมไม่ได้มึงรู้อยู่แล้ววันหนึ่งมันจะแก่แต่มึงไม่ยอมรับเพราะฉะนั้นมึงไม่ยอมรับมึงก็ทุกเองเห็นไหม มึงทุกข์เพราะมึงไม่ยอมรับตามความเป็นจริงมึงจึงทุกข์ถ้ามึงยอมรับตามความเป็นจริงได้มึงทุกข์ไหมไม่ถูกถ้ามึงยอมรับเออมันนอนแก่เป็นธรรมดาเนาะสภาพเมียกูก็เหมือนซากศพเนาะกําลังขึ้นอืดเชียดูสิพัดลมเป่าเสื้อสะบกสะบัดความเซ็กซี่ก็หมดไปแล้วเนะาะเมื่อก่อนเอวคอดเชียร์พัดลมเป่านี่อ,อ่าเรานี่อารมณ์เกิดในทุกวันนี้อารมณ์ก็เกิดเหมือนกันแต่เป็นอารมณ์ฮัมโมโหแล้วเนี่ยออกูอยากจะยกพัดลมเนี่ยเคลื่องทุ่มใสม่มันแล้วเกิดจะได้เลิก โบกสะบัดสักทีไอเสื้อที่กําลังพัดปิวอยู่กับพัดลมเนี่ยอยากจะทุ่มพัดลมทิ้งคนละอารมณ์เห็นไหมอารมณ์มึงยังเปลี่ยนแปลงเลยนับภาษาอะไรกับสภาพร่างกายเมียมึงจะไม่เปลี่ยนแปลงเออก็มึงรับความเป็นจริงไม่ได้เองจะโทษอะไรมึงก็พิจารณาเข้าไปสิให้เมียมึงเป็นอสุพะไปนนะพิจารณาไปตามความเป็นจริงพิจารณาไปเลยแต่ถ้ามึงอยากจะให้อาสุพนะนั้นสําเร็จเร็วขึ้น อ่าแล้วมึงน้องเข้ามาใส่ตัวเองเร็วขึ้นทำยังไงมึงก็พิจารณาให้เมียมึงฟังเลยเธอนี่อ้วนดีเนาะแกเป็นธรรมดาเชียชีวิตเธอนี่แกเป็นปกติเลยใช่ไหมเพราะความเสื่อมเป็นอย่างนี้นี่เองเดี๋ยวเธอเห็นไหมความเสื่อมเป็นอย่างนี้เธอลงดูสิสภาพร่างกายเธอเนี่ยกำลังเสื่อมเนี่ยฉันกำลังพิจารณาเธอเนี่ยแล้วน้องเข้ามาใส่ตัวฉันเนี่ยว่าเธอเนี่ยแกกําลังเน่ากําลังกําลังเยิ้มเลยไขมันนี่ไหลออกมากองนอนตะแคงข้างนี่จากเมื่อก่อนนี่เอวคอดไม่มีพุงทุกวันนี้นี่ไหลลงพื้นหมดแล้วนะอ่าย้อยหมดละ <N> เนี่ยพิยจารณาสุภะแล้วน้อมเข้ามาใส่ตัวมึงไม่ต้องน้อมเองเดี๋ยวสักพักเมียมึงจะลุกขึ้นมาน้อมใส่มึงได้เองอัตโนมัติมึงเตรียมตัวได้เลยถ้ามึงพูดกับมันอย่า,างเงี้ยอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวมันน้อมขอเดี๋ยวมันจะน้อมเข้ามาหามึงเลยไม่แขนก็ขาเลือกเอาเอาอะไรอันใดอันหนึ่งเนี่ยมันทุกข์ไงมันทุกข์เพราะมันยอมรับความจริงไม่ได้มันไปปรุงแต่งมันไม่ยอมรับตามวาความเป็นจริงความเป็นจริงคืออะไรบ้านก็คือบ้านคนก็คือคนรถก็คือรถเราก็คือเราของก็คือของ ดินก็คือดินน้ําก็คือน้ําไฟก็คือไฟลมก็คือลมแต่เราไม่ยอมรับตามความเป็นจริงเรายอมรับว่าอะไรเรา,ไม,มา GET, ไม่ยอมรับว่าอะไรเมียเราแก่ไม่ยอมรับเมียฉันต้องสวยนี่ไงไม่ยอมรับแต่ความเป็นจริงบ้านก็คือบ้านยอมรับนะไม่ยอมรับบ้านไม่ 2022, ดีบ้านดีบ้านห่วงจุ้ยดีบ้านห่วงจุ้ยเหมาะไม่ยอมรับความเป็นจริงว่าบ้านก็คือบ้านไม่มีดีไม่มีเลวเพราะอะไรมันก็คือบ้านมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา เนี่ยไม่ยอมรับความจริงเห็นไหมเมื่อเราหรือสัตว์ไม่รู้เห็นตามความเป็นจริงก็เกิดอะไรก็เกิดทุกข์นี่แหละเรียกว่าทุกข์ขั์มันไม่ยอมรับความจริงมันก็ทุกข์สิไปปรุงแต่งว่าต้องเป็นอย่างนั้นต้องเป็นอย่างนี้ต้องได้อย่างนั้นต้องดีอย่างนี้ต้องมีอย่างนั้นต้องมีอย่างนี้จากความเห็นผิดของคนในโลกเห็นไหมมันไปทุกข์ร้อนเดือดร้อนกับของเสือ่อมของที่เปลี่ยนแปลงแล้วไม่ยอมรับความจริง รับความจริงกันซะตามเหตุตามปัจจัยอย่าไปกังวลกวายตามความเชื่อตามความเห็นผิดของคนเราต้องยืนหยัดอยู่บนความจริงยืนหยัดอยู่บนสัจจะความจริงความจริงคือคําสอนพระเจ้านี่ไม่มีอะไรจริงกว่านี้แล้วศึกษากันเยอะๆมีสติสัมปชัญญะอย่าไปอยู่กับสิ่งที่ไม่จริงอยู่ไปอยู่กับสิ่งที่มันปรุงแต่งไอความเชื่อต่างๆนานานในโลกนี่มันปรุงแต่งเท่านั้นมันไม่ใช่ความจริงถ้าความจริงมันต้องใช้ได้กับทุกผู้ตัวคนต้องใช้ได้กับทุกคนไม่แบ่งชนชั้นวรรณะ จะผิวขาวผิวดําจะศาสนาใดก็ตามในโลกจะใช้สัจจากความจริงเดียวกันหมดที่เหลือนะ่ะมันความเชื่อทั้งหมดความเชื่อนะ่ะไม่จริงมันไปปรุงแต่งเอาให้คนเนี่ยมันหลงมาไหลในสิ่งเหล่านั้นว่าดีหรือไม่ดีงามหรือไม่งามสวยหรือไม่สวยไปปรุงแต่งกันเองแต่ความเป็นจริงสวยก็เสื่อมที่เล่ก็เสื่อมจะเคยสวยวันนึงก็ต้องไม่สวยมันไม่สวยไปตลอดหรอกเวลาไปตายสิสวยแค่ไหนก็ไม่มีใครเอาเอาไม่ลงหรอกเราไปยืนดูคนสวยดิสวยระดับนางงามจักรวาล อระดับยูนิเวอร์สก็ตามน่ากจักรวาลจะโลกหาเหวอะไรก็ตามสวยแค่ไหนนอนตายทิ้งไว้สามวันผู้มึงก็ไม่รักกันแล้วไม่เหลือความสวยแล้วจะเอาอะไรมาสวยนอนเน่าอยู่น่ะเอาไหมล่ะเอาลงมะไม่ลงแล้วนั่นน่ะความจริงความจริงคืออะไรความเสื่อมเราต้องเห็นตามความเป็นจริงให้ได้ว่าความจริงมันเดินสู่ความเสื่อมแต่เราอะไม่ค่อยยยอมรับความจริงเราไม่ค่อยยอมรับความเสื่อมเราเลยอะไรเราเลยมีความทุกข์เพราะไม่อยากให้มันเสื่อมจากเราไป เราเลยไปยึดมั่นถือมั่นว่ามันต้องไม่เสื่อมจากเรามันต้องอยู่คงสภาพเดิมกับเราตลอดไปมันต้องไม่เปลี่ยนแปลงรถต้องไม่พังเมียต้องไม่แก่เอผัวต้องไม่เหี่ยบ้านต้องไม่ซุดโทมเนี่ร่างกายเราต้องไม่เสื่อมทรซมเนี่เราต้องไม่ป่วยไข้เราต้องได้สิ่งใดเราต้องได้สิ่งนั้นอยากได้ต้องได้เห็นไหมล่ะมันมีแต่ไปปรุงแต่งให้มันเป็นไปตามความพอใจของเรามันจริงไหมล่ะมันไม่จริง เห็นไหมเราอยู่กับความไม่จริงตลอดเวลาเลยเราไปปรุงแต่งของที่มันจริงเน่ยไปปรุงให้มันไม่จริงมีเมาส์เมาส์อย่าเสื่อมนะเวลาเสื่อมตู้ไปทำไมเสื่อมล่ะเสื่อมไม่ได้นะกวนกวายอย่าเสื่อมห้ามเสื่อมทุกมะทุกแล้วความจริงคืออะไรมันเสื่อมก็ต้องอะไรเออมันก็เสื่อมเป็นธรรมดาเนาะใช้ไปละกันหาอาใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรแต่ทุกวันนี้เป็นไหมไม่เสื่อมตู้ไปอย่าเสื่อมนะ ห้ามเสื่อมเด็ดขาดเลยนะเธอจะรักเธอมากเลยอย่าเสื่อมนะความหมายคืออย่าตายถ้าตายจากฉันไปไม่ได้ฉันรักเธอมากไม่ได้นะเนี่ยไม่เห็นตามความเป็นจริงความจริงคือเขาตายแต่อย่าตายจากฉันไปนะผัวทิ้งเป็นไงอีเมียเกาะขาผัวนั่นเลยอย่าไปอย่าจากฉันไปเลยเอออยู่กับฉันเธอฉันขาดเธอไม่ได้ หำแท่งเดียวขาดเธอไม่ได้เออมึงไปหาเอาใหม่ก็ได้หำอันเดียวอมันจะเป็นหาอะไรเนี่ยไม่เห็นตามความเป็นจริงแล้วสุดท้ายเป็นไงมึงก็มานั่งร้องไห้ร้องไห้ห้อะไรร้องไห้ให้หำร้องไห้ให้หำพวงเดียวเพราะอะไรไม่เห็นตามความเป็นจริงเนี่ยไม่ยอมรับไม่ยอมรับว่าอะไรว่ามันต้องอยู่กับเรามึงต้องรักกูมึงไปรักคนอื่นไม่ได้มึงต้องอยู่กับกูมึงทิ้งกูไม่ไ,ได้ แต่ความเป็นจริงมันทิ้งได้ไหมล่ะได้สิจะไปจะไม่ทิง้งกูท uh ิ้งมาไม่รู้กี่คนแล้วทิ้งได้ไหมได้แล้วมึงอะโดนทิ้งมากี่คนแล้วโอ้โหนับไม่ได้ได้ไหมได้อ้าวไหนมึงบอกไม่ได้อะทําไมตอนนี้ได้แล้วอะได้ไหมได้มึงโดนทิ้งมากี่ทีแล้วไม่รู้กี่ทีแต่เวลาตอนมึงจะโดนทิ้งไนี่อยู่ไม่ได้เดี๋ยวจะมีอยู่ไม่ได้ประมาณคนที่สาคนที่สี่คนที่ห้าคนที่หกอ้าวไหนมึงบอกอยู่ไม่ได้ไน่นี่มึงผ่านมากี่คนแล้วเนี่ยมึงพูดคำเดิมแล้วเป็นแพทเทิร์นเลยอย ขาดหามไม่ได้ฉันขาดหัมไม่ได้ฉันขาดหอยไม่ได้ทุกวันเนี่ยกีห่หามกี่หอยแล้วที่มึงเอากันมาเนี่ยไหนมึงบอกอยู่ไม่ได้อนะเนี่ยมึงไม่อยู่กับความเป็นจริงเห็นปะเนี่ยปัญหากว่ามึงจะรู้ว่าจริงเป็งยงหลงไปไหนต่อไหนก็ไม่รู้แต่มึงอยู่กับความจริงตลอดเวลาแต่เห็นไหมไม่เคยเห็นทันไหมไม่เคยทันมึงก็ลืมไปแล้วนี่ซ้ำว่าหัมอันนี้หนึ่ง หามอันที่หนึ่งหอยอันที่หนึ่งเราเคยรักมากแต่วันนี้เรามารักอยู่หามอันที่หกละเรามารักอยู่หามอันที่หกหามอันที่เจ็ดหอยอันที่หกหอยอันที่เจ็ดรักมากไหมรักมากแต่ตอนนั้นมึงบอกขาดหามอันที่หนึ่งไม่ได้แต่มึงผ่านหนึ่งสองสามสี่ห้าจนปัจจุบันเนี่ยมึงอยู่อันที่หกแล้วนี่มึงอยู่อันที่หกแล้วมึงกระโดดมามึงยังไม่รู้ตัวด้่ซ้าเลยว่ามึงบอกว่าขาดไม่ได้ขาดไม่ได้แต่มึงมาเจออันที่หกแล้วเนี่ยนั่งลอยหน้าลอยตาไม่กี่นาทีอ้าวอันที่หกแล้วเหรอเนี่ยมมม่่่หดออยูไไ้ะ เห็นไหมเราผ่านความเสื่อมมากี่เสื่อมแล้วโอ้โหนับความเสื่อมไม่ได้เจอมากี่ความเสื่อมแล้วไม่รู้กี่ความเสื่อมแล้วเจอความจริงมากี่ความจริงแล้วเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมไปเกิดขึ้นตั้งอยู่หลุดไปหำอันหนึ่งมาหำอันที่สองตั้งอยู่หำอันที่สามดับไปหำอันที่สี่เกิดใหม่หำอันที่ห้าตั้งอยู่หำอันที่หกดับไปหอยอันที่เจ็ดมาหอยอันที่เจ็ดแปดมาตั้งอยู่หอยอันที่แปดดับไปหอยอันที่เก้าตั้งอยู่เกิดขึ้น มึงผ่านเรื่องการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปการเกิดการแก่การเจ็บการตายพัดผ้าผิดหวังจากของอ่ะเป็นที่รับกี่ครั้งในชีวิตนับไม่ได้แต่มึงเคยเห็นมันทันไหมไม่เคยทันเคยกลับไปดูมันั้มว่ามูลสิธิสัมประชัญญะมึงผ่านมายังไงมันเป็นโทษยังไงมันเป็นทุกข์ยังไงในแต่ละครั้งแล้วมึงก็สร้างทุกเรื่องเดิมๆซ้ำๆซ้ำๆหำหอยอันที่หนึ่งมึงทุกข์มึงเลิกทุกหำหอยอันที่หนึ่งมึงมีความสุขมึงไปหาหำหอยอันที่สองมาเป็นทุกข์ แล้วมึงก็หมดไปความสุขชินเข็ดมะไม่เข็ดหำมมาที่สองหอยอันที่สองทำมึงทุกมึงก็เลิกกับหำที่หอยที่แล้วมึงก็ทุกไปแล้วมึงก็ไปหาหำหอยอันที่สามมาใหม่สุกยงังสุกแล้วหายทุกอย่างหายไปปิดทิ้งมาเจอหำหอยอันใหม่หายมะหายสนิทเข็ดมะไม่เข็ดเดี๋ยวมึงทุกจากหำหอยอันที่สี่มึงก็ไปหาห้าหกเจ็ดต่อไปทุกมะทุกแต่เข็ดมะ ไม่เข็ดมึงเคยจําได้มาว่าแต่ละตั้งแต่ละครั้งแต่ละครั้งที่มึงทุกข์แล้วมึงบอกไม่เอาแล้วกูจะไม่เอาอีกแล้วมึงไปปรึกษาเพื่อนสมมติมึงอกหักับมึงปรึกษาเพื่อนกอดคอกับเพื่อนกูไม่เอาอีกแล้วกูเข็ดมากเลยกูพอกูพอกูไม่เอาอีกแล้วกลับมาง้อกูก็ไม่เอาเพื่อนบอกไม่เป็นไรเออมันชั่วมันเลวปล่อยมึง,ปมงปไปมึงปล่อยไปเลย มันอยากจะไปทําอะไรให้มันไปมันไปหาคนใหม่มันไม่รักดีมันไปเลยมันเลวมันชั่วมึงปล่อยมันไปใช่กูจะปล่อยแล้วกูไม่อาร้วกูเขตกูเหนื่อยกูจะไม่เอาความรักอีกแล้วกูเขตกับความรักกูพอไปอยู่ข้างบ้านดีคนที่เป็นที่ปรึกษานะมึงซื้อเพชรดีกีไปฝากมาหน่อยอีกไม่นานอีกคนที่ปรึกษาเป็นหมาผอนเพราะอะไรมันจะกลับไปหาหำเดิมเขตนะอย่าใช้คำว่าเขตไม่มีคำว่าเขต พวกมึงนะ่ะทําอะไรซ้ําๆกันมาเจ็บปวดรวดล้าทรมานใจจะเป็นจะตายล้อให้น้ําตาไหลมาตลอดสังสารวัตรอันยาวนาะนมึงเป็นแบบเนี้ยซ้ามาไม่รู้กี่พบกี่ชาติกูจะบอกให้มึงเนี่ยทุกแล้วทุกอีกไม่รู้กี่ครั้งกี่ข่าวกี่พบกี่ชาติมึงก็เป็นอย่างเงี้ยอาการเดิมทุกพบทุกชาติเข็ดนะอืออาจารย์อย่าใช้คําว่าเข็ดเออหนูทนได้นี่หนูนี่กระโถนอาจารย์นี่กระโถนอาจารย์หนาไม่เท่าหนูหรอกความอดทนในความทุกข์ของหนูนี่ โอ้ย oh, ยาวนานแต่เวลาทุกมาอาจารย์ช่วยหนูหน่อยเธอหนูไม่ไหวแล้วหนูจะทำยังไงกับมันดีมันเอาอีกแล้วมันทำหนูอีกแล้วพ้นกูกูไม่เคยเห็นใครพ้นกูสักคนทุกมาวุกวิ่งปีกลับมาหากูแล้วเอาอีกแล้วอาจารย์เข็ดมาเข็ดแล้วเดี๋ยวกูหาอาหารอีหมีก่อนอีหมีเอาอาหารมาให้กูหน่อยดีว่ากูจะแดกอาหาร กูจะแลกอาหารมึงแล้วแทนนะอีหมีกูจะเป็นหมาแทนแล้วเคส <c oughs> มาหากูนี่กูถูบ้าไม่ทันมึงอ่ะกูบอกให้อาการอกหักมึงเนี่ยกูไม่เคยถูบ้านแห้งยังไม่ทันแห้งเลยวิ่งกลับไปอีกแล้วเออมึงกลับไปกูกาลังถูบ้านใหม่ยังไม่ทันแห้งเลยมึงมาอีกแล้วกูจะบอกให้พวกมึงเนี่ยมันเป็นสันดาห์แบบเนี้ยกูจะบอกให้ซ้ําไปซ้ํามาซ้ําไปซ้ํามาไม่จบไม่สิ้น มึงจําไว้ว่าเนี่ยเรียกว่าทุกข์หัดย้อนกลับไปมองดูความทุกข์ของตัวเองหน่อยว่าความทุกข์ที่เกิดขึ้นในชีวิตเราเวลามันทุกข์มันทรมานแค่ไหนมึงกลับไปดูหน่อยตอนมึงมีความสุขมึงจะไม่เห็นความทุกข์การที่มึงมีความสุขอยู่แล้วมึงจะเห็นความทุกข์ได้ทํำยังไงมึงต้องนึกถึงความทุกข์ที่มึงเคยเจอสมมติในปัจจุบันมึงมีความสุขกับคนใหม่มึงต้องย้อนกลับไปดูว่าความทุกข์ในคนเก่ามันเป็นยังไงเพื่ออะไรเป็นบทเรียนว่ามึงจะไม่ทํากับคนใหม่เนี่ยซ้ําอีก ถ้ามึงยังยึดมั่นถือมั่นในความรักกับคนเดิมแบบเดียวกับที่มึงยึดมั่นถือมั่นในความรักคนใหม่มึงยึดแบบเดียวกันถ้าไอคนใหม่มันหนีจากมึงไปมันเลิกจากมึงไปมึงจะกลับมาทุกแบบเดิมทรมานนะกูบอกให้นะทุกครั้งที่มึงทุกมึงจะทรมานใจมากทุกครั้งที่ทกูเห็นลูกศิษย์กูทุกกูจะทรมานมากแต่กูไม่ได้ยินดียินร้ายมาแต่กูเห็นความทรมานกันแล้วกูสลดสังเวชว่ามันทุกี่ครั้งกี่คราวมันก็ไม่เคยจำ มันไม่เคยพิจารณาเห็นโทษได้มันจะลืมโทษเหล่านั้นทุกครั้งเมื่อมันเจอความสุขเพราะฉะนั้นกลับไปย้อนดูว่าความทุกตัวเองอเป็นยังไงแล้วอย่าให้มันเกิดซ้ําอีกแล้วมึงจะไม่ทุกข์อีกเมื่อมึงรู้จักความทุกเป็นยังไงมึงจะรู้จักอุบายเป็นเครื่องออกจากความทุกข์นั้นได้แล้วต่อจากนี้เป็นต้นไปใครทําอะไรมึงก็ตามมึงจะไม่ทุกตามเขาเขาจะทิ้งมึงมึงจะเสียใจประเดี๋ยวประดาวไม่ฟูมฟาย มึงจะถอยกลับมาตั้งหลักมีสติสัพพัญญะจากการที่มึงเคยเห็นโทษจากการนั้นมาแล้วนั่นแหละคือมรรคแปดนี่อะคืออริยสัจสี่ง่ายๆแค่เนี้ยมึงต้องรู้เรื่องนี้ให้ได้ถ้ามึงรู้เรื่องนี้ไม่ได้ยันตายมึงก็พ้นจากความทุกข์เรื่องนี้ไม่ได้มึงจะเจ็บซ้ำเจ็บซากเจ็บแล้วเจ็บอีกนี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะที่กูพูดจริงจังมึงเห็นกูขำไหมเนี่ยกูไม่ได้ขำเลยนะนี่เรื่องจริงจังแต่มึงเอาไปขำกันเองไม่เกี่ยวกับกูนะเออ เห็นไหมนี่กูจะตลกแค่ไหนกูกลับมาได้นะกูจะบอกให้เพราะที่กูพูดมันคือทำมันเป็นเรื่องจริงในชีวิตพวกมึงเลยทุกคนไม่มีใครไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้เจอกันมาหมดคนไม่เคยมีผัวมีเมียมันก็ต้องผิดหวังจากลูกเออมันไม่มีลูกมันจะมีผัวมีเมียได้ไงมันไม่เคยผิดหวังจากผัวจากเมียมันมันก็ต้องเคยผิดหวังจากเพื่อนมันไม่เคยผิดหวังจากลูกจากผัวจากเมียมันก็ต้องเคยผิดหวังจากพ่อแม่ จากเพื่อนฝูจากญาติโกโหติกาจากของที่มันเข้าไปยึดมั่นถือมั่นยังไงมันก็ต้องมีสักเรื่องหนึง่งที่มันต้องเข้าไปผูกและผิดหวังจากสิ่งนั้นไม่มีทางอ,อที่จะไม่ทุกยังไงก็ทุกมันต้องมีสักเรื่องหนึ่งให้มึงทุกอ,อมึงไม่ทุกเรื่องลูกเรื่องผัวไม่มีผัวไม่มีเมียไม่มีลูกแต่มึงมีทรัพย์สมบัติสถานมากมายมึงก็ไปทุกเรื่องนั้นแหละ ไปยึดมั่นถือมั่นไปกอบโกยเอาลาบสการละเอาชื่อเสียงเยินยอเอาเงินทองมาเป็นของมึงแล้ววันหนึ่งชื่อเสียงไม่เป็นไปตามความพอใจมึงมีคนเกลียดมึงมึงก็ทุกข์ใจเพราะอะไรมึงคิดว่าทุกคนต้องรักมึงวันหนึ่งมึงมีอำนาจมึงแสวงหาอำนาจมึงได้อำนาจมามึงผูกใจกับอำนาจนั้นแต่วันหนึ่งมึงเสื่อมจากอำนาจนั้นมึงก็ทุกข์ใจเสียใจทุกไหมถูกรอดไหมล่ะไม่รอดนั่นแหละเรียกว่าโลกกระทำ โลกกระทำมีลาบเสื่อมลาบมียศเสื่อมยศมีสรรเสริมมีนินทามีความสุขต้องมีทุกข์พราะพุทธเจ้าเลยสอนให้เราโฟกัสที่ความทุกข์ทำไมถึงสอนเราโฟกัสที่ความทุกข์เพราะเราจะได้เห็นโทษของมันไอ้ตัวความทุกข์นี่แหละคือโทษตัวความทุกข์นี่คือปลายทางของทุกเรื่องแล้วไม่ใช่ต้นทางเราทุกข์เรารู้สึกถึงความทุกข์ได้ว่าเรากําลังเสียใจเรื่องนี้แสดงว่าเหตุมันเกิดจบไปแล้วถ้าเหตุมันยังเกิดไม่จบมันจะยังไม่ทุกข์ถ้าทุกข์นี่คือผลแล้ว มันเป็นโทษเกิดขึ้นแก่เราแล้วเราจึงมีความทุกข์นั่นแหละโทษพระพุทธเจ้าเลยให้เรามองเห็นโทษจากความทุกข์แล้วเห็นอุบายไปหาอุบายเป็นเครื่องออกจากความทุกข์นั้นอย่าให้กลับไปเวียนซ้ำอีกการทุกข์ซ้ำๆนั่นแหละเรียกว่าการเกิดการตายการเจ็บการป่วยได้ไข้นั่นแหละเรียกว่าความทุกข์การตั้งมั่นคงดำรงอยู่ไม่ได้การพลราดผิดหวังการเสียใจนั่นแหละเรียกว่าการตาย ทุกครั้งที่เรามีความทุกข์ไม่มีสติสัปชัญญาร้องไห้น้ำตาไหลนั่นแหละเรียกว่าความตายแล้วนั่นน่ะตายไปเรียบร้อยแล้วแล้วเรามีสติกลับมาตั้งม่านใหม่มีสติกลับขึ้นมาใช้ชีวิตไปตามปกตินั่นน่ะเกิดใหม่แล้วดังนั้นวันหนึ่งคืนหนึ่งทั้งวันตั้งแต่เช้า ern, y ern y ern, ยันเย็นตั้งแต่เย็นยันเช้าใหม่กว่าหนึ่งเราเกิดตายซ้ําแล้วซ้ําอีกไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งนั่นแหละเรียกว่าเกิดดับ อารมณ์หนึ่งเกิดขึ้นอารมณ์หนึ่งตั้งอยู่อารมณ์หนึ่งดับไปวันหนึ่งไม่รู้กี่เรื่องต่อกี่เรื่องวันหนึ่งไม่รู้กี่อารมณ์ต่อกี่อารมณ์เมื่อกี้ตลกดับไปแล้วตลกเกิดขึ้นตลกตั้งอยู่ตลกดับไปจริงจังเกิดขึ้นจริงจังตั้งอยู่จริงจังดับไปเห็นทันไหมว่าดับไปตอนไหนไม่ทันเห็นทันไหมว่าเกิดขึ้นตอนไหนเห็นไม่ทันเห็นไหมว่าตั้งอยู่นานแค่ไหนเห็นไม่ทันเพราะอะไรไม่มีสติในการเข้าไปดูอารมณ์ตัวเองขนาดนี้มีใครเห็นอารมณ์ตัวเองบ้างไม่มี เห็นไม่ทันหรอกมันเกิดไปตอนไหนดับไปตอนไหนยังไม่รู้เลยอาจารย์เปลี่ยนคาพูดตรงไหนยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าดับไปตอนไหนเปลี่ยนไปตอนไหนเออตลกดีว่าฟังดีเราดับไปตอนไหนเห็นทันไหมไม่ทันเปลี่ยนไปตอนไหนเห็นทันไหมไม่ทันเกิดขึ้นตอนไหนเห็นทันไหมในขณะฟังอาจารย์อยู่เกินดับกี่ครั้งกี่คราวทันไหมไม่ทันนั่นแหละเรียกว่ากําลังเกิดตายเราเกิดตายอย่างเนี้ยตลอดทั้งวันไม่เคยหยุดอารมณ์นั่นแหละหนึ่งอารมณ์เกิดขึ้นในระดัหนึ่งการเกิด หนึ่งอารมณ์ดับไปนั่นแหละหนึ่งการตายอารมณ์ใหม่เกิดขึ้นนั่นละหนึ่งการเกิดใหม่ขึ้นมาอีกแล้วอันที่สองเกิดมาแล้ววันหนึ่งการเกิดการดับจึงเป็นวันหนึ่งเนี่ยไม่รู้กี่พันครั้งกี่หมื่นครั้งนับไม่ถ้วนเห็นไหมทันปะไม่ทันเพราะอะไรเราไม่มีอุบายไปเครื่องออกพระพุทธเจ้าเลยสอนให้เราฝึกปฏิบัติอริยามรรคมีองแปดค,คืออะไรพยายามรักษาศีลเพราะคนที่รักษาศีลได้เนี่ยมันมีสติอ่อนๆอยู่ สติอ่อนหมายความว่าอะไรจะตบยุงเฮ้ยไม่ตบดีกว่าวะ่ะวันนี้รักษาศีลว้เห็นไหมเจตนาความละอายชัวยว่วคบามันพุ่งขึ้นอ่อนๆอ่อนๆอะไรอีกเป็นการฝึกสติจะโกหกเฮ้ยพูดโกหกมองเห็นโทษทันว่ะไม่โกหกดีกว่าวะเดี๋ยวไปเบียดเบียนแกเขาเดี๋ยวจะเกิดโทษอันตรายไร้แรงเกิดขึ้นมากกว่าเดิมไม่โกหกดีกว่าน่าสติตั้งมั่นได้อ่อนๆมะอ่อนๆสติตั้งมั่นได้แบบอ่อนๆเห็นหมะ สุดท้ายแล้วจะนําไปสู่สติตั้งมั่นได้เต็มตัวเพราะเราฝึกสติสัมปชัญญะมาอย่างดีศีลนําไปสู่สมาธิฝึกศีลดีใช่ไหมสมาธิตั้งมั่นได้เมื่อฝึกสติสัมปชัญญะดีสมาธิก็ดีเ,เพราะฝึกมาจากศีลใช่ไหมศีลน,นาไปสู่สมาธิดีสมาธิดีก็คอสงบสงบได้อย่างรวดเร็วก็ตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์นใดอันหนึ่งเราจะทํางานเราก็โฟกัสกับงานไม่ไปคิดอย่างอื่น เราจะพูดคุยก็โฟกัสแต่การพูดคุยไม่ไปคิดอย่างอื่นเราจะได้อะไรไม่พูดผิดพลาดเราจะได้อะไรสัมรวมเสบมาวาจาไม่โกหกคนอื่นเราจะได้อะไรพูดเฉพาะในสิ่งที่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์เพอเจอไรสสาระเราไม่พูดเห็นไหมสมาธิมันเกิดทําอะไรผิดพลาดน้อยไหมน้อยจะประสบความสำเร็จได้มากไหมสาเร็จได้เร็วสาเร็จได้มากเพราะอะไรสติตั้งมั่นดีสมาธิดีจดจ่อในการทําสิ่งใดสิ่งหนึ่งปัญญาเกิดไหม ปัญญาย่อมเกิดเพราะสมาธิดีคิดอะไรวินิจพิณาพิจารณาอะไรลอกข้อไปหมดปัญญาเกิดไหมปัญญาเกิดปัญญาเกิดก็รู้เห็นตามความเป็นจริงจะทุกข์ได้ไหมก็ทุกข์ไม่ได้เพราะอะไรมีปัญญาเห็นตามความเป็นจริงว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเสื่อมไปธรรมดามันเปลี่ยนแปลงไปธรรมดาจะไปยึดมั่นถือมั่นในมันทําไมมันจะเป็นก็ปล่อยให้มันเป็นไปหน้าที่เราคือสร้างเหตุปัจจัยไปตามความเป็นจริงจบนะจบศีลส,สมาธิปัญญาจบปริบูรณ์สมบูรณ์จเจริญไหม จเจริญทุกได้ไหมทุกน้อยสุขมากไหมสุขมากที่สุดนี่แหละธรรมะพระพุทธเจ้า